สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บริเวณ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ เราแวะกินข้าวเที่ยงกันที่ร้านลาบเป็ด ตชดนะครับ เห็นไหมครับ ร้านนี้จะตั้งอยู่ที่ริมถนน เส้นทางไป ตรงแก่งคุดคู้ครับ จากอำเภออำเภอเชียงคานมาแล้วก็ทางจะไปแก่งคุดคู้ก็จะมีร้านตรงเนี้ยตั้งอยู่ริมถนนนะครับ วันนี้
รถ รถไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนอยู่นั่น
พ่อใหญ่เอา
หลายๆแล้วผมบ่ต้องห่วงแหละผมผู้ใจ
นะครับตอนนี้เราก็กำลังจะ
ผมผู้ใจนะครับผม
สั่งอาหารกันนะครับ
กินลาบยังจ้า
เออ กินแบบไม่ความจุใจแทนนะ
หาโอกาสยากนะครับเนี่ยถ้าจะมานั่งรวมตัวกันอย่างนี้นะครับเห็น
จ้าลาบเป็ดแมนบอ ลาบเป็ดสองเนาะ
ในหมู่ของญาติพี่น้องเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ
ลาบเป็ดสอง
เนี่ยครับ ถ้าคนนี้ไม่บ่นว่าหิวข้าวผมผมก็จะจะไม่จอดนะครับเนี่ยจะเลยไปเลย <laughs> แต่อันนี้บ่นว่าหิวข้าว
หิวหิว
ก็เลยหาที่จอดก่อน
อืมเขาไม่ได้บ่น
ฮะ
ส้มตำปูปลาร้าราบ
เขาไม่ได้บ่น
ลุงสวนว่าย่าไข่โนนย่าไข่หิวข้าว
ชิ้นทอดสมุนไพร ซี่โครงหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวปีกไก่
เราอยู่ที่ร้านลาบเป็ดตชดเชียงคานนะครับ
ปีกไก่เนาะ เด็กน้อยเอาอะไร
อืม
มีอะไรบ้าง
ประครับประครับ
สอง มีไก่ย่างลูกปีกไก่ทอด เนื้อหมู
มีไก่ทอดเปล่า
เขาเป็ดไก่มาก
อืม
ไก่ทอดเนาะ
เนี่ยทีลุงสวนทำให้กินนะเบื่อไก่อะ
ลิ้นย่างไหมคะ
เอาเอาเอา
เอาเนาะลิ้นย่าง
เออไม่ได้เบื่อ
ฮะ
นะคะ
เหรอ
ขาลายลวก
คนนี่
หมูเนี่ย
ทำบุญคือกันมันบ่ธรรมดาเด้เนาะ
อืม
เออบ่ธรรมดา
ส้มตำอืม
ส่วนมากพี่น้องมันสิไปไผไปมันนะ
อืม
แม่นบ่
ครับแมน
อ๋อ
ห้ารวมตัวกันอย่างที่ยากเลยเนาะ
เออหารวมตัวกันนี่เนี่ย
เนี่ย เนี่ยภาพอย่างเงี้ยภาพอย่างวันนี้หาดูยากนะเนี่ย
แบตเหลือน้อยเลยเนี่ย
แม่ ไม่รวมตัวกันยากมากเลยไง โดยเฉพาะหนุ่มหล่อหรือโตขึ้นก็ไม่อยากจะมาร่วมกลุ่มกับเราแล้วเนี่ย
กระติบเท่าไหร่
นะเขาจะไปกับเพื่อนเขา
สิบบาท
นะครับบรรยากาศ
ปลาขังค่ะ
ร้านลาบเป็ด ตชดนะครับ
ไม่กินก็เอาไปให้ยายลูก
ว่าเอากองข้าวใหญ่เนาะ
คนนี้ไปไหนก็ไม่ลืมที่จะกินปีกไก่นะครับเห็นไหม เขากินลาบเป็ดแต่ว่าตัวเองกินปีกไก่
ไม่เป็นไรเอากระปังก่อนเอาไปให้ยายนั่นแหละ
ให้ชิมสักอันหน่อยนะ อร่อยไหม
เอาถ่ายไว้เนอะ
นี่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 
อืมอร่อย
อืม
เอาเลยกระติบเดียวกินคนเดียวเลย
นี่
ป้าขอข้าวหน่อยจ้ะ ข้าวเหนียวหน่อย
นะ
ข้าวเหนียวในกระติบ
ฮะ
อร่อยอ่ะ
ทำไมมันดับอ่ะ
มันประหยัดแบต
โอ้บต้อง
ประหยัดแบตเตอรี่
นะเขาที่ให้นะอันนี้นะที่นี่นะ
อืม
คือน้องปื้มเหรอ
อร่อย อืม
จำข้าวซอสพวกเขาท้องได้ปะ
ซอสภูเขาทอง
ซอสพวกเขาท้องอยู่สมุทรปราการนะ พากันคล้ายๆกับ